งวดนะครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าลุงยอด2662เนี่ย คุณแม่ของน้องเด็กแฝดนี่ถูก300,000เลยใช่ไหมครับลุงยอด
ครับถูก300,000ครับเขาได้ที่ว่า300,000นี่เขาได้จาก แม่ยายเขา เสียชีวิตเขาก็เห็นเลขในฝาโลงเขาก็เลย
อ๋อ
จะเที่ยงแล้วอ่ะเที่ยงแล้วอะครับพอดี
เป็นเลขฝาโลงของแม่ยายที่เสียชีวิต
ครับ
ตอนเที่ยงใช่ไหมครับลุงยอด
ครับตอนเที่ยงทีนี้ก็เลยเขาก็ซื้อตามพอดี จะส่งให้ FC ทางช่องก็ส่งไม่ทันหรอกเพราะวันมันเที่ยงกว่าแล้วก็เลย
อื ม
เขาก็ซื้อทีนี้เขาก็ถูกได้300,000
ถูก300,000เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้เสียดายเนาะ
ครับ 300,000 สองตัวสามตัวด้วยว่างั้น
ครับอ๋อถูก2ตัวด้วยเพราะว่าเลขของเขานี่มี2662ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืมนะครับ
เขาให้มาก็2662เลย
ครับ สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านลุงยอดนะครับผมจะมาแสดงความดีใจกับลุงยอดนะครับผมแล้วก็ขอแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางในงวดที่ผ่านมานะครับผม2662เลขของคุณแม่น้องเด็กแฝดถูกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะได้ข่าวว่าลุงยอดนี่โทรมาบอกว่าคุณแม่ของน้องเด็กแฝดถูกเยอะมากนะครับถูก300,000เนาะนะครับแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องนะครับเวลาแอดมินลงคลิปไปเนี่ยมันจะได้ขึ้นการแจ้งเตือนนะครับผม เนาะแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับสวัสดีลุงยอดคร
คัรับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงที่บ้านลุงยอดนะครับผมจะมาแสดงความดีใจกับลุงยอดแล้วก็สอบถามแนวทางของลุงยอดด้วยนะครับผมเนาะชุดต่องวดนะครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าลุงยอด2662เนี่ย คุณแม่ของน้องเด็กแฝดนี่ถูก300,000เลยใช่ไหมครับลุงยอด
ครับถูก300,000ครับเขาได้ที่ว่า300,000นี่เขาได้จาก แม่ยายเขา เสียชีวิตเขาก็เห็นเลขในฝาโลงเขาก็เลย
อ๋อ
จะเที่ยงแล้วอ่ะเที่ยงแล้วอะครับพอดี
เป็นเลขฝาโลงของแม่ยายที่เสียชีวิต
ครับ
ตอนเที่ยงใช่ไหมครับลุงยอด
ครับตอนเที่ยงทีนี้ก็เลยเขาก็ซื้อตามพอดี จะส่งให้ FC ทางช่องก็ส่งไม่ทันหรอกเพราะวันมันเที่ยงกว่าแล้วก็เลย
อื ม
เขาก็ซื้อทีนี้เขาก็ถูกได้300,000
ถูก300,000เลยนะครับท่านผู้ชมโอ้เสียดายเนาะ
ครับ 300,000 สองตัวสามตัวด้วยว่างั้น
ครับอ๋อถูก2ตัวด้วยเพราะว่าเลขของเขานี่มี2662ด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืมนะครับ
เขาให้มาก็2662เลย
ครับ แต่ว่าในช่องมี2662
ครับ
แต่ว่าเลข3ตัวนี่ก็คือมาเห็นตอนเที่ยงเป็นเลขฝาโลง
ครับมาเห็นตอนเที่ยงกว่าแล้วครับเห็นในฝาโลงเขาบอกก็เลย
อืมครับ
เขาซื้อตามพอดีดวงเขาด้วยละมั้ง
อืม ครับผม
เขาก็ได้ รวมทั้งสองตัวสามตัวก็ได้ ประมาณ 300,000ครับ
อื
เขาได้ 300,000
ม ครับผม
ก็ถือว่าดวงเขาดีอยู่
อันทางช่องนี้อาจจะไม่มีบุญสัมพันธ์นะพ่อเนาะ
ครับ
บุญยังไม่ถึงจริง
<laughs> ครับเดี๋ยว งวดนี้ก็ใกล้ๆประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ทำมีเดี๋ยวก็ เขาจะส่งมาให้ผมอีกเหมือนเดิม
ๆอืมครับแต่ว่าก็ยังดีที่เข้า2662นะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าก็ให้มา26 27 28
ครับก็
ก็คือว่าเข้าตัวกลับนะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่กี่ตัว
ครับแต่ก็ยังถือว่าเข้าอยู่
ก็ถือว่าเข้า
งวดที่ผ่านมาก็5995
ครับ
ก็ถือว่ายังเข้าอยู่
ครับก็ถือว่ายังเข้าแต่นั้น
ครับผม อื ม
ต้องตัดอันนี้ไม่ต้องตัดเลยแค่กลับเอา
อันนี้ไม่ต้องตัดนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับผม หลังจากที่แอดมินตามมาในหลังๆรู้สึกว่าเด็กแฝดนี่จะเข้าบ่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้งวดนี้ไม่ใช่งวดที่4งวดที่5แล้วพ่อ เนาะ
ผมก็ไม่ได้จดสถิติไว้เลย
ก็เข้ามาเรื่อยๆนะพ่อเนาะเข้ามาเรื่อยๆ
ครับเข้ามาเรื่อยๆ ครับเพราะว่า
อืม
สถิติที่ออกแล้วพอผมก็ทิ้งเลยไปว่าไม่เคยเก็บข้อมูลไว้
อืมครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เห็นก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับก็คือว่ามีตั้งแต่คลิปตั้งแต่ชุดต่องวดแล้ว
ครับ ครับ ครับตั้งแต่ตอนงวดแล้ว
แล้วโค้งสุดท้าย ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็กดดูย้อนหลังเห็นเลยครับ
ครับแล้วก็แอดมินลง หลักฐานเก่าไว้ให้ในคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะหรือไม่ท่านผู้ชมที่ไม่เห็นก็ดูย้อนหลังได้เนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าไม่เห็นเนาะเพราะว่า วันโค้งสุดท้ายเนี่ยที่แอดมินมาย้ำสูตรตัวเน้นของลุงยอดแล้วก็เลขเด็กแฝดอ่ะก็ยังมี2662แล้วลุงยอดเนาะ
ครับ
นะครับผม
ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับผม ก็เลยว่างวดนี้ที่จะมาเนี่ยก็คือ จะมาต่องวดสูตรคำนวณของลุงยอดเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมานะครับให้มา93
ครับแล้วก็ให้วิ่งเก้าบน
ให้วิ่ง9บน
ครับก็เข้าเก้าบนแต่ล่างนี่
อืม
ให้สี่แต่ผิดตัวเดียวผิดสี่แต่มาอย่างนี้ก็ทุกอาจารย์แหละ
อืม ครับ 00นะพ่อเนาะ
ครับ00ไม่มีใครเข้าหรอก
โอ้ยนะครับผมชอบมากเลยนะครับ0707ว่าเลขเด็กแฝดโอ้0707ชอบมากเลย
ครับนั่นแหละ 0770เนี่ยครับดันมา00หมดท่าเลย
00 อืมครับผมหงายท้องหงายไส้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับงายท้องกันหลายคนเหมือนกันแหละ
อืมทั่วประเทศนี่นับคนได้เลยว่าปล่อย00นี่มีคนเดียวมั้งทั่วประเทศไทยเนี่ยพ่อไม่มีใครปล่อยแล้ว00
ครับ ไม่มีหรอกครับ
อืม
มีแต่เหมือนอย่าง62เนี่ยน้อยนักเพราะว่ามันออกมาไม่กี่งวดเองแค่งวดเดียว
ครับ
ผ่านงวดเดียวเองใครจะไปสนใจว่ามันจะมา
ออกแต่เลขตัวเดิมนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละเอาแต่ตัวเดิมมาอย่างนี้ก็
อืม
คนซื้อก็ หงายท้องหงายไส้อีกเหมือนเดิม
<laughs> ครับ สงสัยเสียเงินดิจิตอลเยอะหรือเปล่าพ่อ
ก็ไม่รู้
<laughs> ครับผม ก็เลยว่าสูตรคำนวณก็ ถือว่าไม่ถูกนะพ่อเนาะแต่ว่าเลขวิ่งถูกเลขวิ่ง
ครับ ครับถูกเลยวิ่งเก้าบนก็เข้าบนตัวเดียว
ครับ อืมครับ
วิ่งเข้าเลขเก้า
ครับเห็นคุณพ่อบอกว่ามีคุณพ่อท่านหนึ่งเอาเก้าไปวิ่งถูกบนใช่ไหมพ่อ
ครับมีคนอยู่จังหวัดเดียวกันเนี่ยแถวแถวอำเภอใกล้กันเนี่ยเขาเอาไปวิ่งเก้าก็ถูกแต่ล่างผิดก็เขาก็ยัง
อืม
ได้อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าขาดทุนก็น้อย
ก็ยังขาดทุนนิดนึงนะพ่อเนาะเพราะว่าไปวิ่งล่างเนี่ยผิดแต่ว่ายังได้9มา
ครับ ครับ
ครับก็ไม่เป็นไรงวดนี้ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับก็ไม่แน่
ครับก็ ขอโทษ FC ทุกท่านที่ผิดพลาดไปเขา
ครับผม
ก็มีเข้าของแม่เด็กแฝดก็ถือว่า ก็ดีแล้ว
ครับก็ไม่แน่อาจจะมีท่านผู้ชมแล้วก็ FC เนี่ยถ้าไม่ได้เยอะก็ต้องได้บ้างแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับงวดที่ผ่านมาของคุณแม่เด็กแฝด
ครับ
นะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ สูตรคำนวณของคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอาเหมือนเดิมได้ไหมพ่อให้คุณพ่อคำนวณให้ดูแบบคร่าวๆได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
เอาแบบคร่าวๆเนาะก็ต่องวดให้แต่ว่าของคุณแม่น้องเด็กแฝดและก็ของเด็กแฝดกดรอพิมพ์รอเอาไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับให้พิมพ์รอไว้
คอมเมนต์รอกันเข้ามานะคะท่านผู้ชม แล้วก็กดติดตามกด Subscribe รูปกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนของทางช่องนะคะ
ครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปมันจะได้เด้งแจ้งเตือนเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับกดติดตามเอาไว้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะบางคนที่บ่นว่าไม่เห็นก็คือยังไม่ได้กดติดตามทางช่องนะคะ
ใช่ใช่ที่บอกว่าไม่เห็นแนวทางของลุงยอดเนี่ยแสดงว่าไม่กดติดตามนะครับก็เลยไม่เห็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ว่าเลขลุงยอดไม่เข้านะครับท่านผู้ชม
ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ บางท่านก็คิด ไม่ได้ติดตามก็อย่างนั้นแหละคือสูตรเมื่อกี้มันมีหลายสูตรอยู่เนาะ
ครับ
สูตรเมื่อกี้มันมีอย่างนี้ครับก็มันออก5เราก็ไล่5แล้วก็6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6มันออกสายกลางครับ
692
ครับ6 9 2นี้
นะครับท่านผู้ชม
ครับนี่อย่างนี้ครับ
ก็คือในสูตรมีใช่ไหมพ่อ
ครับในสูตรนี้แล้วอีกสูตรหนึ่งคือ ที่ผมเอาไปอันนี้นะคือมันออก65ใช่ไหม เราก็ไล่5 6 5แล้วก็6 7 8 9 0 1 2 3 4 5ผมก็เอาสายกลางนี้ ทีนี้มันไม่เข้า
อ๋อครับ
ครับ55ก็ไม่เข้าท
คีรับ
นี้อีกสูตรหนึ่งคืออันนี้สูตรเอาเลขวิ่งครับ เลขวิ่งก็ มีอยู่คือมันออก5แล้วเราก็ไล่6 7 8 9ครับ
ครับ
9แล้วก็0 1 2มันมาเฉียงครับ
ครับ
แล้วก็3 4เอาภายใน4ตัวนี้ เลยว่า9เป็นหลักก็มา9จริงๆแต่จับตัวไม่ถูกครับ
ครับพ่อ
ครับทีนี้ งวดต่อไปก็คือ2เนาะ2แล้วก็3 4 5 6แต่6กับ5ยังมีมาเหมือนเดิม
ครับ
แต่ตรงกับวันศุกร์ด้วย แต่ไม่รู้จะมาหรือไม่มาแต่ผมก็ตัดสินใจว่า เอา 2ไม่เคยมานานแล้วเพิ่งมาอีกก็จะเอาต้องเอา2นี่เป็นตัวหลัก
อื
ครับ
มครับพ่อ
ครับเอา2แล้วก็จะจับคู่ให้ก็มี ตัวเบิ้ลเลยแล้วก็3นี่ก็จะเป็น93ทันที
โอ้93ยังรับ93เหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
ครับครับ39 93ครับ
อืมครับผม
และถ้ามาเรียงก็จะเป็น34เลยครับเพราะว่าอีก
อืมครับผม
ครับมีอย่างนี้เลยครับ
ครับพ่อโอเคครับ
คือ ครับนี่ไอแบบนี้ให้ดูก่อนเนาะทีนี้มี แบบนี้สูตรนี้แหละคือว่า2และ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3สูตรนี้ผมจะเอากลางอีกมาเพื่อมันจะมาแบบเดิม
อ๋อกลัวมันจะมาสายกลางแบบเดิม
ครับผมก็เลยเอา639
อืมครับ 639
ครับ639 ถ้าเรียงก็จะเป็น2 3 4ตรงนี้แหละ ครับ
อืมครับผม
และอีกอย่างหนึ่งสูตรนี้ มันออก5 6 7นี่สูตรอีกสูตรหนึ่ง แล้วก็8 9 0 1 2 3มันก็มากลับกันไปว่ามันมา6ทำได้692แต่มันมา962ครับ
อืมครับพ่อ
ทีนี้ ครับนี่อีกสูตรหนึ่งคือว่า ดูไปแล้วนี่ เรา ผมทำได้อยู่แต่ละนานๆมันจะเข้าทีอย่างนี้นะ
อื
ก็เลย
มครับ
ผ่านเลยถึงผิดพลาดอีกงวดนี้
อืมครับผม นานๆจะเข้าทีมันมาเข้าที่สูตรที่พ่อไม่เคยเอามาใส่
ครับนั่นแหละ
อืมนี่นะครับผม
แต่มันก็ มาจนได้
อืมเราบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงงี้ใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละคิดไม่ถึงว่ามันจะมาอย่างนี้
อืมครับผม
ก็มันออกมาไม่กี่งวดเอง
ครับผม
ออกมาผ่านงวดเดียว ทีนี้ มันก็เลย ย้อนมาอีกตามหลังอีกอันนี้ครับ
ครับ
ก็เลยผิดพลาดไปตรงนี้เลย
สังเกตเลขพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าผิดถ้าจะผิดเนี่ยผิดไม่ไกลเลยนะพ่อ
ครับผิดไม่ไกลหรอก
แบบผิดให้เจ็บใจนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
อืมผิดแต้มเดียวแต้มเดียวตลอดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับนั่นแหละ
อืม
เต็มเดียวเต็มเดียวตลอดแต่ว่ารอดูงวดนี้มันจะเข้าให้ไหม
อืม ครับผม
เพราะผมก็อยากจะให้ ในใจปรารถนาอยากจะให้เข้าทุกงวดเลย3ตัวน่ะ
ครับ
แต่งวดนี้ก็ไม่เยอะเท่าไรหรอก5 6 หาง7 หางเนี่ย
อืมครับแต่ว่าเลขนี่ออกอุบาทมากเลยนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละผมก็ไม่
ครับแต่
จงงงเหมือนกันเลย
ครับแต่ก็ยังดีเนาะมีของคุณแม่น้องเด็กแฝดที่ยังถูกนะพ่อเนาะ
ครับดีแล้วมีแม่เด็กแฝดของแม่เด็กแฝดเข้า6226ก็ถือว่าดี
อืม ครับครับ
ครับ FC ท่านใดที่ติดตามก็คงจะ ไม่ผิดหวังเท่าไหร่ครับ
ครับผมก็ถ้าไม่ได้กำไรก็ขาดทุนก็คงขาดทุนไม่เยอะนะพ่อเนาะ
ครับถ้าไม่ได้ไม่มากก็น้อย
ครับผม
ต้องมีได้สัก
ก็คือว่า อันอธิบายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่ว่าถูก300,000นั่น คุณแม่น้องของเดอะแฝดเขาถูกเลข3ตัว
ครับ
แต่ว่าที่ลงช่องมาน่ะไม่ได้ลง3ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับเพราะว่าเขาได้ตอนเที่ยงกว่าแล้ว
ครับ
เขาก็เลยให้มาไม่ทันเพราะว่าเขาได้ เลขกับฝาโลงครับ
ครับ
ครับเลยเขาก็ซื้อตาม
อืม ครับ
เขาก็ถูกได้300,000ครับเขาบอกมาอย่างนั้น
ครับถูก 3ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับสามตัวตรงๆเลย
ครับแต่ว่าที่ให้ลงให้ช่องมาก็คือ2662
ครับ
นะครับผม
ครับเขาให้2662
คิดว่า ครับ งวดนี้ก็คิดว่าไม่แน่อาจจะได้มีบุญสัมพันธ์กับคุณแม่ของน้องเด็กแฝดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับอาจจะเข้าเป็นงวดที่สามก็ไม่แน่ครับ
ครับผมเพราะว่ารู้สึก
เข้ามาสองงวดแล้วครับ
ที่ตามมานี่ก็เข้ามาหลายงวดพอตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็มีเข้าตรงๆมั่งรู้สึกงวดนี้จะตรงเนาะเพราะว่ามันออกตัวกลับแบบไม่ต้องตัดนะครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมามันออกตัวตัดเนาะพ่อเนาะ
ครับอันนี้ไม่ต้องตัดให้กลับก็ได้เลย
ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คุณพ่อโทรไปหาน้องเด็กแฝดแล้วคุณแม่ของน้องเด็กแฝดแล้วใช่ไหมครับ
ครับเขายังไม่ว่างแล้วก็ยังไม่ได้รอดูอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ยังช้าขาให้ก่อน
ครับก็คือว่าตอนนี้งานกำลังยุ่ง
ครับเขามีงานอยู่ในบ้านกำลังยุ่งเขาก็เลยยังไม่ว่างครับ
ครับครับก็เอาสูตรคำนวณของคุณพ่อเอาไปพิจารณาก่อนเนาะ
ครับอันนี้เอาไปพิจารณาซื้อ
นะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่ของไทยเรานะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ได้ให้ ไปทำแบบผิดกฎหมายครับ
ครับผม
เอาแบบสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะครับ
ครับผม แต่รู้สึกหลังๆมานี่รู้สึกว่าเลขคุณพ่อเนี่ยจะตรงกันกับของคุณแม่น้องเด็กแฝดนะพ่อเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็จะเหมือนจะออกตรงนะครับ
ครับ
บางงวดก็ตรงกันบางงวดก็ไม่ตรงนะพ่อเนาะสังเกตทั้งงวดไหนตรงนี่เลขจะคล้ายๆกัน
ครับ ครับคล้ายๆกันก็ผิดไม่เยอะ
อืม ครับผม ครับทีนี้ของงวดนี้นี่คุณพ่อมีตัวไหนบ้างครับผมสำหรับสูตรคำนวณครับ
ครับก็งวดนี้ก็ให้วิ่ง สองบนวิ่งล่างสามครับ
สองบนล่างสาม
ครับ
งวดนี้มันจะไม่มีเก้าเหรอพ่อ
เก้า ก็อาจจะเป็น
อาจจะเป็นในจับคู่
มีอยู่ในใจอยู่ก็จะประกอบคู่ให้ครับ
อ๋อครับเก้าเอาประกอบคู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าวิ่งนั่นเอาเป็นสองกับสาม
ครับ ก็เอาประกอบจับคู่เลยเนาะ
ครับพ่อ
ครับก็จับคู่ก็มี สามตัว มี822ครับ
822
ครับแล้วก็639นี่ถ้าเก้าครับถ้าเก้ามาก็จะเป็นหลักหน่วย
639
คิดดูนะ
อืมครับผม
เคย สังเกตดูแล้วก็ให้เรียงอีกคู่หนึ่งครับสามตัวให้
อ๋อครับ
234ครับ
2 3 4
ครับมันก็สามตัวมีแค่นั้นเลยครับแล้วก็
อืม
สองตัวให้ 22 34 39ครับ
39
ครับ
อืมครับผม
และล่างก็ให้20 30ครับ
อืม20 30
ครับ
อ๋องวดนี้จะมีศูนย์ใช่ไหมพ่อ
ครับศูนย์มาสองตัวบางทีอาจจะลงเหลือ ให้เก็บตกก็อาจจะเป็นได้ครับ
ครับเหมือนงวดเมื่อกี้นะพ่อเนาะโอ้ยเด็กเด็กแฝด70
ครับนั่นแหละ
70ยังไงก็ว่ามีศูนย์แอดมินก็ว่ามีศูนย์พ่อ
ครับแต่
ศูนย์จริง
ศูนย์จริงแต่ก็มาสองตัวแล้วก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนประกอบ
ๆอืมนะครับผมคิดว่าถ้ารู้ว่าจะมีศูนย์น่าจะซื้อ01ถึง9นะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะพ่อออก00
นั่นแหละก็ไม่ถูกอยู่ดีก็ยังว่าเลยเนาะไอ้ของเรามองไม่เห็นก็
ครับ
เอาตามดวงตามคำนวณตามใน
ครับ อืมก็เอาตามที่เราคำนวณได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับตามที่เราคำนวณได้ก็แค่แนวทางเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับก็จะเอาให้มันแน่นอนไปตลอดก็อาจจะไม่มีหรอกครับอาจจะผิดพลาดบ้างแล้วก็
ครับ
บางครั้งก็มันก็เข้ามาเต็มๆก็มีครับ
ครับผมก็มีเข้ามีหลุดให้เห็นนะเนาะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละของมองไม่เห็นก็ไม่มีใครจะแน่ไปเกินใครเราก็เท่าๆกันนั่นแหละ
ละ ครับผมแต่ว่าเวลาเข้าก็เข้าจริงๆของคุณพ่อ
ครับ ครับเวลาเข้าก็เข้าจริงๆ
เข้าตรงๆให้บนออกบนให้ล่างออกล่างนะครับของคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับแต่งวดนี้เลขวิ่งนี่ก็ FC ท่านใดที่ อยากจะเอาไปวิ่งก็มีโอกาส อยู่ครับ
อืมครับผม ก็ให้ตามแนวทางของคุณพ่อไปเรื่อยๆ
ครับ
เอาง่ายๆว่าอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะพ่อเนาะ
ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนสักวันหนึ่งก็อาจจะ ได้ดีแหละ
ต้องมีให้เห็นบ้างนะเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องมีให้เห็น
เพราะว่ามันเคยถูกไม่ใช่อะไรหรอกนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละมันเคยถูกแล้วมันก็
อืมมันเคยถูก
ต้องมีโอกาสให้ถูกสักวันหนึ่งเลยสามตัวนี่
ครับผม ครับต้องมีให้ถูกสักงวดเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยถูกสามตัวบ่อยนะพ่อ
ครับที่ผ่านมาก็ถูกสามตัวบ่อยแต่
ครับ
ก็ต้องได้ว่านะไอ้ของเด็กแฝดกับแม่เด็กแฝดนี่เด็กแฝดนี่ยังไงก็ต้อง มีให้เห็นเป็นควันตาอีกรอบหนึ่งเลยครับ
อืมครับ
คิดเดียวผมคิดว่างั้นเลยครับ
ถ้าไม่บนก็ล่างเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละ
เผลอๆสามตัวก็มีเพราะว่าที่ผ่านมาเคยถูก
ครับ ครับที่ผ่านมาก็เคยถูกบ่อย
อืมครับผม
ถูกหลายครั้งแล้วถูกมาเรื่อยๆเลย
ครับพ่อ
ก็รอดูครับ
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยครับแต่ผมก็ให้ FC เอาไป พิจารณา ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่
ครับพ่อ
ครับ
อืมทีนี้ ประมาณสักวันไหนดีพ่อถ้าเกิดว่าคุณพ่อได้เลขเด็กแฝดแล้วคุณพ่อก็จะรีบโทรบอกแอดมินเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับแล้วก็จะได้เข้ามาถ่ายแนวทางให้แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทันทีเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับถ้าได้มาผมก็จะบอก คุณนิว ทันทีเลยครับ แล้วก็จะได้ถ่ายทอดเอาให้
ครับผม
FC ที่เราคอยได้เห็นทุกคนนะครับ ทุกท่านเลย
ครับผมครับเนาะถ้าว่าใครได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อเนาะก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
คิดถึงคุณพ่อก็ได้ครับเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์โทรให้เนาะ
ครับ
นะครับเผื่อจะได้เป็นสะพานบุญจะได้มีโชคมีลาภมีบุญสัมพันธ์กันรวบหน้างวดหน้านะพ่อเนาะ
ครับ ครับแต่ ครับแต่ว่าแม่เด็กแปดกับเด็กแปดนี่เขาไม่ทอดทิ้ง FC อยู่แล้วเหมือนผมแหละ
อื มครับผม
ยกเว้นแต่ FC จะเกลียดชัง
<laughs> ครับผมก็เป็น
<laughs> ถ้าไม่อิดชังเอาไม่เกลียดชังก็ต้องมีหวัง
ครับผม
ได้สมหวังสักวันหนึ่งแหละ
อืมครับก็เป็นแนวทางถ้าชอบก็จัด
ครับ
ถ้าขัดก็ผ่านก็ถ้าไม่อยากดูไม่อยากได้แนวทางก็เลื่อนผ่านไป
ครับ
นะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ในแบบเสียหายๆนะพ่อเนาะ
ครับ นั่นแหละ ถ้าไม่ชอบก็ ถ้าไม่ชอบถ้าขัดก็ให้ผ่านเลยนะครับ
ครับเลื่อนผ่านไปเนาะพ่อเนาะ
เลื่อนผ่านเลยไม่ต้องดูหรอก
ครับผม
ก็ให้คุณพ่อย้ำเลข3ตัวของคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสามตัวก็288แล้วก็โอ้ลืมประสบ88 พูดผิดเลยครับอยู่ทางหน้าแล้วนี่ขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
822 ครับสามตัวแล้วก็639แล้วก็234ครับสามตัว
822 อืมครับผม
ส่วนสองตัวก็22 34 39ล่างก็20 30ครับ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็เลขวิ่ง ก็ให้วิ่งสองบนวิ่งล่างสามครับ
ครับผมอืมสังเกตทำไมเลขคุณพ่อไม่ค่อยจะหนีเลขตัวเดิมเท่าไหร่เนาะพ่อเนาะ
ครับก็
อย่างงวดก่อนนี่คุณพ่อก็มี3993
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก็มี234ใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละ
ยังมีเนาะ
ครับ แต่ว่าก็สูตรคำนวณได้อย่างนั้น ก็ต้องเอาแบบนั้นแหละครับ
ครับครับ
ครับ
เลขไม่หนีตัวเดิมเนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็ไม่ได้ดูไอ้อะไร62อ่ะ ออกมาผ่านงวดเดียวก็ยังมาตามหลังได้
อืมนะครับผม
อันนี้ก็อาจจะมาเข้าตามนี้ก็ไม่แน่
อืมกลัวจะออกเลขตัวเดิม
เพราะว่าสูต รมันมาอย่างนั้นต้องเอาอย่างนั้นแหละครับ
ครับพ่อ อืมทีนี้สูตรวิ่งของคุณพ่อเนี่ยก็คือว่า คุณพ่อนี่ทำยังไงถึงได้มามันมาเป็นตัวหรือว่าคุณพ่อไปทำเป็นคำนวณเอาครับหรือว่ายังไงครับพ่อ
คือคำนวณเอาครับคือว่าสองมันมาแล้วเนี่ยสองมาบนแล้ว ผมก็ต้องเอาสองเป็นหลัก
อืมครับ
บนต้องมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งจะได้
ครับ ก็คือวิ่งนี่ก็ทำเป็นคำนวณต่างหาก
ครับ
แล้วสูตรจับคู่นี่ก็ทำเป็นสูตรคำนวณอีกต่างหาก
ครับ ก็ให้วิ่งสองบนนี้คือว่าถ้ามาสองก็จะเป็นสองสองทันทีเลยครับ
อ๋อครับผม
ครับ
เด่นสองบนเด่นสามล่าง
ครับสามนี่ถ้าไม่สามล่างนี่ถ้าไม่34หรือ39หรือว่า30เนี่ย โอกาสมาทั้งบนทั้งล่างได้หมด
อืมครับ
ครับ แล้วก็ให้ FC พิจารณานะถ้าจะเอาขึ้นบนลงล่างอะไรก็แล้วแต่ FC
อืมครับ
แต่ที่ดีที่สุดคือกันไว้ดีกว่าแก้ครับ
ครับพ่อบนล่างกันไว้
เอา ครับกันไว้ดีกว่าแก้ เอาบนเอาล่างไปเลย
ก็คือพ่อให้มา20กับ30นี่ล่างแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์มาบนเหมือนกัน
ครับ ครับ
อืม
ก็มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นบนขึ้นล่างได้หมดเลยลงล่างได้หมดเลย
ครับพ่อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาเน้นให้รอบหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับก็
สำหรับสูตรคำนวณ
ครับเอาสูตรคำนวณไปเลือก เอาหยิบสลากลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อน
ครับ ครับหรือว่าถ้าไม่ชอบก็ดูดูไปก่อนก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละถ้าไม่ชอบก็ดูแค่ ไอ้ บันเทิงก็เอา
ครับครับว่าดูไว้เอาไปพิจารณาก่อนถ้าเลขมันตรงกับที่ตัวเองชอบก็คอยไปหยิบจับไว้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับแล้วก็เด็กแฝดหรือแม่เด็กแฝดก็ให้รออีกไม่นาน
ครับ
ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ละมั้งครับ
ไม่เกินอาทิตย์หรอกนะพ่อเนาะ
ครับไม่เกินอาทิตย์
อีกประมาณสัก2 3 4 วัน5 วันประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับประมาณนั้นแหละและผมก็จะติดต่อเขาเรื่อยครับ
ครับ ครับ
ถ้าได้มายังไงก็จะโทรบอก FC ก็คุณนิวทันทีเลยจะได้เอา
ครับครับ
มาออกให้ FC ได้ติดตามชม
ครับครับ
ครับก็
อืม แต่ว่าเลขอัน2662เนี่ยเป็นเลขของใครพ่อ
เป็นเลขของ
ของเด็กแฝด
แม่เด็กแฝดเลยครับ
อ๋อเป็นของ
เขาส่งมาครับทีนี้ผมก็ ไป ผมก็ติดต่อให้คุณนิวมาแล้วก็บอกตามนั่นแหละเขาให้มาสามหาง คือ26 27 28
อ๋ออันนี้ก็คือความฝันของคุณแม่น้องเด็กแฝด
ครับ
อืมแสดงว่า2 งวดแล้วของคุณแม่น้องเด็กแฝดฝันแม่น2 งวดแล้ว
ครับสองงวดแล้ว
งวดก่อน 59งวดนี้26
ครับ งวดก่อนเขาก็ได้59งวด ที่ผ่านมาเมื่อวานเขาก็ได้3ตัวแค่เที่ยงกว่าแล้วเขาได้แล้วก็2ตัวเขาก็ได้
อืมครับโอ้
ที่เขาส่งมาให้นะเขาก็กลับตัวเอา
ครับ แสดงว่าทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะเป็นคนมีเซนส์ด้วยกันทั้งคู่
ครับ ครับ
นะครับ
คุณแม่นี่ก็คือถูกมีโชคมีลาภบ่อยนะคะ
ครับถูก
อืม
แล้วก็ดวงดีเนาะ
มาเรื่อย เกือบทุกงวดเลย
ค่ะ
อืมครับ
ยังพลาดก็งวดเดียว
ครับผมอย่างพลาดก็หลุดก็มีหลุดบ้างนะเนาะพ่อเนาะ
แต่ ครับถ้าเขาหลุด อย่างนี้เขาก็ได้รัฐบาลอีกเขาไม่พลาดหรอกเพราะว่าเขาเอาทั้งสองทาง
อืม อืมครับพ่อ
อย่างนี้แหละครับ
อืมคนมากระดวงจริงนะพ่อเนาะ
ครับเขาเกิดมาเขา มาแบบมากับดวงจริงๆเลย
ครับเพราะว่าลุงยอดนี่ก็รู้การเคลื่อนไหวของน้องเด็กแฝดตลอด
ครับ
เพราะว่าเป็นลูกเป็นหลานกันใช่ไหมพ่อ
ครับนั่นแหละเป็นลูกเป็นหลานก็มีอะไรเขาก็ สื่อสารส่งข่าวมาตลอดนะครับ
อืมครับผม อ่ะโอเคเนาะวันนี้ได้มาแล้วสำหรับแนวทางสูตรคำนวณของลุงยอดนะครับผมส่วนของคุณแม่น้องเด็กแฝดแล้วก็เด็กแฝดท่านผู้ชมก็กดรอกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะ
ครับ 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 ครับ
เวลาแอดมินลงคลิปไปจะได้เด้งนะครับ
ครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่งก็ผมไม่ยกเลิกไม่เปลี่ยนแปลงบอก
วันนี้ก็
FC ไว้ก่อนเลย
อืมครับผมเลขไม่เปลี่ยนนะพ่อเนาะ
ครับครับไม่เปลี่ยน
ให้ไว้ยังไงก็เอาตัวนั้น
ครับ
นะครับ พอดีอาจจะมีเพิ่มโค้งสุดท้ายของน้องเด็กแฝดอะไรแบบนี้เนาะ
ครับอย่างนั้นแหละครับ
นะครับก็คือสูตรแล้วให้แล้วให้เลยนะครับไม่มียกเลิกนะครับ
ครับ ครับ
ของน้องเด็กแฝดก็ให้แล้วให้เลยเหมือนกันแต่ว่าที่อาจจะมีเพิ่ม
ครับ ครับก็ถ้ามีก็อาจจะเพิ่มให้บ้างถ้าไม่มีก็แค่นั้นแหละ
นะครับ ครับผม ครับโอเคเนาะวันนี้ก็ขอบคุณลุงยอดนะครับสำหรับแนวทางดีๆเนาะที่เอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ของคุณน้องเด็กแฝดเนาะแล้วก็ขอบคุณเด็กแฝดด้วยนะครับผมที่ได้นำแนวทางเนี่ยมาให้ลุงยอดให้ลุงยอดเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของลุงยอดนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วิ่งบน2วิ่งล่าง3นะครับท่านผู้ชมก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณแม่น้องเด็กแฝดแล้วก็แนวทางของเด็กแฝดด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้ด่วนๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับแล้วก็พิมพ์รอนะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะนะครับ ครับ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับลุงยอดนะครับติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรคุณยอดลุงยอดก็ได้เนาะอยากจะมีสินน้ำใจให้กับคุณแม่น้องเด็กแฝดก็ได้นะครับท่านผู้ชมเบอร์โทรนี้เลยของลุงยอดนะครับ แล้วก็แนวทางต่องวดแล้วก็เบอร์โทรเนาะ นะครับ โอเคเนาะ นะครับ ไป
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง
นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ